ก็มาแล้วนะ ไปสวัสดีเขาเลย ไม่ไปดีกว่า นี่ไอเด็กดื้อมาได้ไง นี่แน่ โง่จะตายคนเนี้ย คนนี้คนเดียว นี่ กองทรายดินไปเลย นี่ก็ของทราย กองทรายดิน กองทรายดิน นี่ไง ไปอาบน้ำ ไปเดี๋ยวนี้ นี่ไอ้ดี ไม่ต้องอาบน้ำ อาบน้ำไป อันนี้ก็อาบน้ำ ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ไม่เอา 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 นี่ไม่เอา เออ นั่นแหละ เข้าถัง ไปอาบน้ำนู่น เป่า นั่นแหละ อีดื้อ อีดื้อ แถมโง่ด้วย ไม่ต้องเข้าสระ ออกไปไกลๆ นี่ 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 เมื่อไหร่จะอาบเสร็จวันเนี้ย กินเหล้าต่อดีกว่า กินเหล้า กินเหล้า อยากกินเหล้า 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 แย่แล้วอะ กลับไปอยากกินเหล้าแน่นอน นอน ฉันคือโกโกวาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จะลักพาตัวเด็กไปนู่น ไม่เอา เออ อาบไม่เสร็จอยู่เลยเหรอ มานี่ เออ ไอ้นั่นอาบเสร็จไหมอะ มานี่ นี่ อาบน้ำไป ความสะอาด เออ ล้มนั่นแหละ จะมาเล่นซนอีก นี่ เล่นซน แต่ไม่ยอมเก็บของ เออ นั่นแหละ นี่ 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 นี่ก็นี่ นี่ เล่นซนอีก โอ้ย ไม่ต้องมาเล่นซน อยู่คนเดียวนั่นแหละ เล่นซนอยู่ นี่ อ่ะ อย่ามาเล่นอีก นี่ อยากโดนอีกไหมอยากโดนอีกไหม เอาเท้าถีบเลยไหม เอาไหม เท้าถีบอะ เป็นอะไร นี่ อยากเลือดไหลไหมเดี๋ยวฟุตบอลหน้าเลือดไหลเลยไหมเอาไหม นี่ นี่ ล้มหัวทิ่มเลย ล้มหัวทิ่มไม่ต้องมาเล่น เอาไปไกลๆ นี่ นี่ ตบห้าให้ เอาไหมตบหน้าให้ นี่ก็ตบหน้าอยู่ ตบหน้าอยู่ อยู่นี่ นี่ นี่ เย็นต่อมา เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณทำลูกผมเหรอ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะออกไปพ้น แล้วอย่ามาแหกคุกอีก โอ้ลูกพ่อ พ่อให้เล่นนะ ลูกโป่งนั่นน่ะลูกโป่งลูกเปิงอ่ะ เออหายไปไหนแล้วนะ อ๋ออยู่นี่ มาเล่นไหม มาเล่นมาเล่นกัน นั่นแหละเออ ดี มาเล่น อ่ะ ไปดูได้ ไม่ใช่ ต้อง เลยแหละ ไม่ใช่ วันนี้วันหน้านะ อ๋ออยากสะอึกเหรอ อยากสะอึก เป็นไงลูกเป็นยังไงสนุกไหม เอ้าสะอึกเหรอ ล้มเลย นี่ นี่ฮึกเหรอ เดี๋ยวมันก็หายลูกกินน้ำเดี๋ยวก็หาย